บทที่สิบรัตนสูตร ยานิถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอาโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพเมตตังกโรธะมานุสิยาปชายะทิวาจารัตโตจะหะรันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทธ วาหุวะลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขะยังวิลาคังอมะตังปณีตังยะทัตนะคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเศธโถปริวัตนะยีสุจิงสมาธิสมาธิมานันตาลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปายุตตามะนะสาท่านเหนะนิกามิโนโคตมะสาสานัมหิเตปฏิปัตตาอมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุทธมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะถินทักขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยตถูปะมังสัปปุริสังวะวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภูมิสัปปมัตตา นะเตภวังอัฏฐมะมาทิ ยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะตายัตสุธัมมาชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพัตตังวา ปิยทัตทัตถิกินจิจตุหะจตุหะปาเยหิจวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอาอาภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอาภัพโพโสตัสสะป ติชทายะอาภัพพตาทิฏฐปัต ทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะนัปปะคุมเพยถาพุทสิตักเค คิมหานะมาเสปทะมัสสมิงคิมเห ตถูปะมังธัมมะวะลังอเทสยิ นิพพานะคามิงปะละมังหิตายะ อีธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะโลวะลัญญูวะละโทวะลาหะโล อนุตตโรธัมมะวะลังอเทสยิ อีธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัพพวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีลายถายัมปทีโป อีธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมา นิวายานิวะอันตาลิเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมมัสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมมัสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิ วายานิวะอันตาลิเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมมัสสามะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบ อาทานาทิยปริต สัพพโลควินิมุตโต สัพพสัตตาปวัชชิโต สัพพเวระมติกันโต นิพุตโตจะตุวังภาวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุ มาเตภววันตารายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสานิจจังวุธาปจายโน จัตตารโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง